ให้ดอกกุหลาบมา2ดอก แล้วก็หัวใจสีส้มอีก3หัวใจ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้กำลังใจพ่อกับแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ 2,000 ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แกคงไม่ยุ่งกับมะยม
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ
กลับไป
เฮงๆรวยๆค่ะ
ไป
คือพี่อยากให้พี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันเหนื่อยฉันไม่ไหวแล้ว
ผมจะแต่งงานกับมะยมครับ
ไม่ได้แกต้องแต่งงานกับหลวงจอมทองคนเดียวเท่านั้น
มะยมเป็นเมียผมแล้ว
ต่อจากนี้ไปมะยมจะทำให้แม่ของยอมรับมะยมในฐานะลูกสะใภ้ให้ได้
โอ้โหเก่งขนาดนี้เลยเหรอเหมาะกับเป็นนางเอกจากห่วงทุ่งสุดๆที่เราจะพาสายสมรกลับไปเล่นหนังผมยังไม่พร้อมอ่ะ ซ่อนคำรักอยู่ในใจ ซ่อนความไว้ในสายตา อยากให้เธอรู้เมื่อมองมา อยากให้เธอได้ยินอะไรที่ไม่เคยพูดไป รักอยู่ในใจ ทรมานอย่างนี้ไปนานแค่ไหน
ดูยาย่าวิ่งไปวิ่งมา
หากว่าฉันและเธอ ตามรู้ ในใจ นั้นที่ฉันอยาก
ดูย่าวิ่งตาม
ทำผมทุกวันผมเลยเสียจะโดนไปผมหน้าด้านหน้าอยู่ ยาใช้แพนทีน สะอาดไมโครโฟวิตามิน สวยเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
12:30แล้วพ่อ 12:30แล้วเดี๋ยวกินจ้ะ
กินยา
กล่องนี้จริงชอบมาก กันแดดเนื้อบางเบา แต่ช่วยปกป้องสูงสุดเหรอ ต้อง L'Oreal Paris UV Defender Invisible Fluid บางเบา 20 เท่า รู้สึกเหมือนล่องหน SPF 50 บวกช่วยปกป้องขั้นสุด กันน้ำ ทนเหงื่อ UV Defender Invisible Fluid ใหม่แบบซองลองเลย
เดี๋ยวพ่อจะกินยาหลังอาหารนะคะ
ทุกวัน ตื่นมาคือเฟรชกาแฟเบรนด์บรูกาแฟที่ mix มาอย่างลงตัว ผสานความหอม ผสมความคม
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วออกไปสนุกกับความแตกต่างที่ลงตัว คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนดื่มเนสกาแฟเบเนตบลูแล้วออกไปทำอะไรดีๆในโลกของคุณ
ขอบคุณ 2,200 ไลค์ค่ะ
เซ็นทรัลซิลเวอร์ 50 plus ไปกันตามมาแล้วกล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ วัย 50 ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัลซิลเวอร์ 50 plus
โฟมอสโคโค่มัลติเกรนอร่อยเข้มข้นประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก ทำไมผมในโฆษณาถึงเงาสวย ผมด้านเพื่อเพิ่มแสง ให้ผมเงาสวยไม่ต้องมีใหม่โดฟไฮยาลูรอนและเคราตินผสานส่วนผสมที่ดีที่สุดจากโดฟรวมความชุ่มชื้นแล้วดึงภายในนาน 72 ชั่วโมง ให้ผมเงาฉ่ำตลอดกาลใหม่โดฟไฮยาเคราตินชาย สนับสนุนโดย นมดัชมิล
สวัสดีครับข่าวนอกโลกมาแล้วนี้เริ่มต้นที่เชียงใหม่ รัสเซียจากค่ายและเป็นข่าวยืนดูและถ่ายรูปอะไรกันที่ริมถนนสมุทรภาคใกล้สี่แยกประตูช้างเผือกในตัวเมืองเชียงใหม่
พ่อกำลังกินยาหลังอาหารนะคะ
บอกว่าเขาเป็นร้านตัดผมร้านนี้เป็นวันแรกก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นมาก่อน
พ่อรอมาครึ่งชั่วโมง
เป็นร้านตัดผมผู้ชายเคลื่อนที่
หลังอาหารครึ่งชั่วโมงแล้วก็กินยา
แนวคิดต้นกำเนิดกลายเป็นร้านตัดผมให้บริการตัดผมผู้ชายโดยจะบาหลังทำเป็นธุรกิจ
ยาพ่อจะคลุกกับกล้วยนะคะ
เพื่อ แต่ต้ององค์กรและเทคโนโลยีต้องสร้างกิจการเป็นร้านตัดผมผู้ชายทุกอย่าง
กี้พ่อทานน้ำเต้าหู้กับ